สวัสดีครับ ตังค์ สิรวิชญ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับของ เอ่อในช่อง ยูทูบ นะครับ ช่องตังค์ สิรวิชญ์ลำเพลิน Official นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำความรู้จักกับตังนะครับ ว่าประวัติความเป็นมาของตังมาอยู่สาวน้อยได้อย่างไง แล้วก็อยู่มาเท่าไหร่ทำตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยนะครับ <coughs> โอเคเลย อันดับแรกนะครับ เราต้องโกนหนวดก่อนนะครับ ครับตังนะครับ ตังค์ สิรวิชญ์นะครับ เป็นคนโคราชนะครับ เป็นคนเอ่อปากช่องนะครับ เขาใหญ่ พูดอีสานไม่ค่อยไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าชอบหมอลำนะครับ ก็อยู่สาวน้อยมาปีนี้ปีที่สามแล้วนะครับ ปีที่สามแล้ว ออกปีที่สามแล้วเนี่ยครับ ก็เคยไปดูสาวน้อยนะครับ สาวน้อยเคยไปเล่นอยู่ที่ปากช่อง ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเป็นงานอะไรนะครับ แต่ว่า
บนจังบนบน
ก็ ก็ไปดูแล้วแบบ เอ้ย ทำไมมันสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นวงแรกนะครับที่ตังเคยดู ใช่ครับ เป็นวงแรกเลย ก็เลยแบบ เออ ชอบ ชอบ แต่คือ ก็เลยตัดสินใจ
พี่ดีดี้อยู่ไหนอ่ะ
มาอยู่ที่วงสาวน้อยเลยนะครับ ก็พอเข้ามาอยู่ก็อ่ะสนุก สนุกด้วย เพราะแบบจุดทั้งดนตรีทั้งอะไรคือเร้าใจสนุก ก็ ก็เลยทำให้เราทำงานแบบว่าสนุกไปด้วยแล้วก็เพลินมากครับ ส่วนตำแหน่งนะครับ ตังก็ร้องเต้นเต้นรำเลยครับ ร้องคอนเสิร์ตเต้ยด้วยครับ แล้วก็เต้นด้วย ส่วนหน้าที่หลักๆก็จะเป็นเต้นมากกว่าครับ เพราะชอบเต้นนะครับ
อุ้ยออกหัก
ตอนนี้ก็เนี่ยโกนหนวดก่อนนะครับ น่าจะได้ดูเกลี้ยงๆเวลาแต่งหน้านะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะยังตื่นเต้นอยู่เป็นมือใหม่อยู่นะครับ
เคยสัญญาให้ไว้จะกลับไปหาคนดี โอ้น้องพี่คงจะรวลม
เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ ก็ตังก็อายุยี่สิบสามปีนะครับ เพิ่งเต็มยี่สิบสามปีครับ ก็เพิ่งจะมีช่องนะครับ แต่ว่าก็มีแบบว่าพวกพี่ แฟนคลับถามมาถามมากันเยอะพอสมควรนะครับว่าเมื่อไหร่น้องตังทำช่อง ยูทูบ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ บอสใจดีครับเพิ่งทำให้เมื่อวานครับก็เลยแบบคุยกับบอสว่าอยากทำช่องนะครับบอสโจก็เลยโอเคทำให้ก็ก็เลยเพิ่งได้ช่องมาครับ ก็เนี่ยตอนเนี้ยตังมีช่องแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ก็ สำหรับคอนเทนต์ช่องตังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็จะดูว่าการใช้ชีวิตประจำวันของตังแล้วก็ พาดูแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆในวงครับ ว่าแต่ละแบบ ว่าแต่ละวันเขาดำเนินชีวิตยังไงกันบ้างครับ แล้วก็จะพาดูแบบว่าการใช้ชีวิตของหมอลำอะแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับลำบากไหมแต่ละวันเวลาไปงานไปยังไงถึงงานแล้วที่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ จะพาดูแบบโดยรวมเลย แล้วก็ ถ้าวันหยุดนะครับ ตังเป็นคนชอบถ่ายรูปชอบเที่ยว ก็จะพาทุกคน ไปเที่ยวไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับชอบมากชอบเที่ยวครับวันหยุด ไหนๆเราหยุดแล้วเราก็ไปหาแบบผ่อนคลายพักผ่อนสมองครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเปิดตัวสั้นๆ เหมือนแบบว่าให้ทุกคนรู้นะครับว่าตังอ่ะมีช่อง ยูทูบ แล้วก็ มาฝากฝากเนื้อฝากตัวนะครับ กับแฟนคลับของช่องใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ให้รักเอ็นดูแล้วก็ให้รักให้เอ็นดูน้องตังนะครับ <laughs> น้องใหม่ป้ายแดง ช่องใหม่ป้ายแดงด้วยครับ เพิ่งได้สดๆใหม่ๆเลย ช่อง ตอนนี้ก็ลงรองพื้นอยู่นะครับ ครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ติดตามช่องตังสิรวิชญ์ลำเพลิน Official นะครับ ขอหยุดคลิปเปิดตัวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องแต่งหน้า แล้วก็รอขึ้นแสดงนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป ภายคลิปตามมาเรื่อยๆนะครับ ก็รับรอง สนุกครบรสแน่นอนนะครับ ยังไงฝากทุกคนติดตามช่องตังสิรวิชญ์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ